วันนี้เราก็ได้นั่งสมาธิภาวนา ทบทวน จากการสวดบ้างจากการ ปรารภธรรมบ้าง ทุกคนก็ใจจดใจจ่อปฏิบัติบูชา เพื่อให้เกิดบุญกุศลกับตัวเองบูชาพระพุทธเจ้าด้วย ปฏิปฏิ คำนี้ แปลว่าทวนทวนไปทวนมา ทวนนี่ก็ดูดูทวนไปทวนมา ตามหลักใหญ่ๆก็คือว่า ธรรมชาติ ของมนุษย์ มันมีบ่อเกิดบ่อดับอยู่ก็คือหกทางนั่นแหละคือตา หู จมูก ลิ้นกายแล้วก็ใจ หกทางนี่เรียกว่ามันเกิดมันดับ มันไหลไป ทีนี้ไอ้สิ่งที่หลับที่ไหลไปในหกเนี่ย มันมีทุกขณะทุกเวลา ทีนี้จะเข้าถึงธรรมเห็นธรรมเนี่ยก็ต้องมาดู ไอ้สิ่งที่เกิดที่ดับที่เรียกว่าไหลไปในหกเนี่ย ตัวนี้เป็นสัจจะตามที่เป็นจริงเราก็ดู ให้กำหนดดูกำหนดรู้ ตาไหลเป็นยังไงอ่ะมันเห็น นี่ก็คือไหลเห็นอะไรเห็นสีเห็นแสง ก็มีในตาหนึ่งมีรูปหนึ่งตากับรูปถึงกันก็เกิดจักษุวิญญาณการเห็นแจ้งขึ้น สีใดแสงอะไร เนี่ยที่ตา ทุกขบวนการคือการเกิดดับเนี่ย เรียกว่ามันไหล เดี๋ยวก็เห็นช้างเดี๋ยวก็เห็นวัวเห็นควายเห็นเมฆ เห็นรถเห็นคน แล้วแต่ว่าเราลืมดูอะไร ลืมตาดูอะไรเรียกว่าตาไหล หูไหลก็ได้ยินเสียง เสียงสวดมนต์เสียงฝนตก เสียงไก่ขัน ฝนตกมันก็ยังขันอยู่นะไก่เนี่ยครับ เสียงหมาหอน เสียงทุกเสียงเสียงด่าเสียงชม มันก็มีภาวะเกิดดับที่หูนี่มีหูหนึ่งเสียงหนึ่งมากระทบกันเข้าก็เกิดการรู้แจ้งได้ยิน เนี่ย ก็เป็นการเกิดดับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกิดแล้วก็ดับลงอย่างนี้ อันนี้คือหูไหล จมูกมันไหลก็ได้กลิ่นโน่นกลิ่นนี่กลิ่นคาวกลิ่นเหม็นกลิ่นหอม นะก็มีในจมูก มีกลิ่นข้างนอก บางทีหมาตายอยู่ไกลๆสามสี่เมตรมันยังตุ๋ยมาถึงจมูกเรา นะ ก็เกิดรู้เหม็นรู้หอมรู้คาว ขึ้น นี่ก็คือจมูกไหล ลิ้น ลิ้นก็คือรส รสข้างนอกมะนาว ลำไยมันหวาน สะเดามันขมมาปะทะ นี่ก็การเกิดดับเหมือนกันแล้วแต่ว่าเราอะไรใส่เข้าไปมันก็เกิดหวานเกิดเค็มเกิดเปรี้ยว ลิ้นหนึ่งรสอาหารหนึ่งมาปะทะกันเข้าเกิดรู้แจ้ง มันขม นี่คือลิ้นไหล กาย เย็นร้อนพัดลมเป่า คัน ยุงกัด ก็คันขึ้นมาก็ไหลเหมือนกันเอามือลูบเข้าไปอาบน้ำเทน้ำลงไป เย็นวาบ ก็กายไหลเหมือนกัน ไหลนี่ก็มีภาวะเกิดดับเรียกว่าโผฏฐัพพะ กายทั้งหมดเลยเจ็บแข้งเจ็บขาเนี่ยเป็นหมดเลยนะ มันไหลเหมือนกันนะ แล้วก็ใจตัวสำคัญที่สุด มโน ความคิดความนึกความตรีความตรองความดูความจ้องความเพ่ง มันก็คิดอยู่นั่นแหละเป็นภาษาเป็นความหมาย ก็ทวนอยู่ในกายในใจและปฏิบัติ อย่างนี้เพราะฉะนั้นในอายตนะทั้งหกมันจะเกิดมันจะดับ มันคือความจริงมันคือสัจจะที่ปรากฏอยู่ แต่ว่าเดิมทีแล้วไม่มีมนุษย์คนไหนเห็นเลยสัตว์ก็ไม่เห็นมนุษย์ก็ไม่เห็น จนกระทั่งพระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นในโลกพระพุทธองค์จึงเห็นเรื่องนี้ ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะ แล้ววิธีดูพระพุทธองค์ก็กำหนดว่าให้ทำแบบนี้ นั่นแหละเราก็เลยเรียนรู้ตามกันมาเป็นการปฏิบัติเป็นการดู เนี่ย เมื่อจะต้องดูเมื่อจะต้องเห็นสัจจะจะได้เป็นโสดาบันได้ดวงตาเห็นธรรมพ้นจากนรก พ้นจากอบาย มีความเป็นอริยะโสดาปฏิบันสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์นี่มันต้องเข้ามาสู่เส้นทางปฏิบัติ คือปฏิปฏิดังกล่าวมาแล้วคือทวนไปทวนมาในอายตนะทั้งหกนี้มันเกิดมันดับ แต่ทีนี้ถ้าเราดูไม่เป็นเราก็จะขึ้นไปขี่มันเลย ขี่ตาเป็นกับตาตาเห็นไหลกับตา หูได้ยินไหลกับหูจมูกได้กลิ่นไหลกับจมูกลิ้นได้รสไหลกับรส กายสัมผัสไหลกับกายใจคิดใจนึกไหลกับใจ อันนี้พระพุทธองค์ตรัสว่ามันเป็นนันทิคือเข้าไป แล้วก็ไหลไปเป็นอุปธิด้วย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในหกที่มันเกิดดับมันมีรสของมันอยู่เราเข้าไปอยู่นั้นแล้วก็ได้ชิมได้เพลินไปกับมัน เรียกว่าเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆพระพุทธเจ้าตรัสคำนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้หลักการดูของเรากลายเป็นการเข้าไปซ่องเสพเข้าไปเพลินเข้าไปดูดดื่มในอายตนะทั้งหกนั้นน่ะ เออ จึงงงบ้างปฏิบัติถูกหรือเปล่าเนาะทำไมมันไม่ก้าวหน้าเพราะเราไปมีนันทิราคะเราไม่ละเราเข้าไปเป็น เข้าไปเสวยเข้าไปเสพรส เป็นชีวิตเราเลยมันก็ไหลไปแล้วก็ไหลไปกับมันเหมือนขึ้นขี่ชิงช้าชอบพูดบ่อยๆทีนี้เมื่อจะปฏิบัติให้มันถูกต้องทำไงดี จะได้เห็นสัจจะตัวนี้ ตามที่เป็นจริงมันเกิดมันดับรูปนามเกิดดับที่เขาพูดกันมันเกิดดับยังไงเนาะทำไมไม่รู้ไม่แจ้งขึ้นมาประจักษ์แก่ใจอะไรมันคือเกิดคือดับ ท่านจึงให้ดูลมหายใจ ดูลมหายใจเนี่ยไม่ได้ถือว่าอยู่ใน อายตนะทั้งหกนะไม่ได้อยู่ในตาไม่ได้อยู่ในหูนะ ไม่ได้อยู่ในจมูกไม่ได้อยู่ในลิ้นไม่ได้อยู่ในกาย ไม่ได้อยู่ในใจเหมือนกับ ออกมาพ้นจากอายตนะทั้งหกแล้วเห็นเขาเข้าเขาออกอยู่ลมนะเวลาปฏิบัติ เนือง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  นั่นแหละมันจึงเป็นพลัง นั่นแหละจึงเป็นเหมือนกับว่าหลุดพ้นออกมาเสียจากภาวะนันทิราคะหลุดพ้นออกมาจากวงจรตาหูจมูกลิ้นกายใจไหล เพราะฉะนั้นจึงมาตั้งมั่นอยู่ในการดูเขา แล้วพอมันนานไปนานไปมันก็เป็นพลังขึ้นมาเป็นอินทรีย์ห้าขึ้นมา แล้วก็จะค่อยๆเห็นลางๆว่าเขาเกิดเขาดับ ถ้าจิตเราดีกุศลมากมันจะเห็นชัด ความเกิดความดับจึงประจักษ์แจ้งออกมา จึงกลายเป็นเห็นสัจธรรมตามที่เป็นจริงนี่นะความสงสัยเบื้องต้นละไปด้วยการเห็นนั่นแหละ ไม่ได้ไปละกิเลสอะไรความอยากความอะไรเห็นอย่างเดียวน่ะมันละไป เออ เหมือนคนตาบอดเนี่ยสงสัยในสีขาวสีแดงจะละยังไง พอมีดวงตาแพทย์มาตัดต่อดวงตาให้เท่านั้นแหละลืมตาดู ความรู้แจ้งในสีขาวสีแดงมันละไปเพราะเราดื่มตาดูนั่นแหละ เออ สว่างมามืดหายหมดในขณะเดียวกันเบื้องต้นจึง ละได้ด้วยการเห็นอย่างเดียวนั่นแหละเห็นสัจจะมันเกิดดับ เพราะฉะนั้นการดูลมหายใจนี่เป็นความเพียร ดังกล่าวมาเมื่อวานในเรื่องกุศลนั่นแหละ รู้อยู่เห็นอยู่ประคับประคองอยู่ข้างนอก ที่เรามีปัญหาเพราะว่าเราเข้าไปอยู่ที่ใจ ดูลมหายใจสองสามรอบความคิดมาแล้ว ความคิดนี่ประกอบด้วยสมมุติอดีตอนาคตภาษาความหมายมีเป็นอยู่ในความคิดทั้งหมดเลย นั่งอยู่นี่เอาคิดถึงบ้านบ้างคิดถึงงานบ้าง คิดถึงที่จะต้องไปบิณฑบาตบ้าง อดีตอนาคตโยงกันก็อยู่ในงานการเรานั่นแหละความดีที่เราทำนั่นแหละเพื่อประคับประคองตัวเรามีเป็นไปตามพระธรรมวินัยตาม ญาติโยมก็ตามบ้านตามการงานที่มีอยู่ค้างๆอยู่ แล้วก็เผลอแวบมาคิด ไม่ยกเว้นใครเลยอาตมาคิดเรื่องวัดเรื่องทำยังไงพระจะอยู่เย็นเป็นสุข อ่า อย่างนี้งานเรามีอะไรบ้างที่ต้องจัดการมันมี ตัวนี้เป็นตัวที่ทำลายสมาธิเลยถ้าจะว่าไปแล้ว นะแต่ถ้าเราอยู่ประคองในลมหายใจแล้วมันเป็นพลังพลังพอพลังขึ้นมาแล้วมันจะถึงจุดหนึ่งมันเรียกว่าตั้งมั่น พอตั้งมั่นแล้วไอ้สิ่งที่เกิดปรากฏที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ว่าไหลเนี่ย เขาก็จะไหลของเขาไป แล้วจิตแล้วก็จะไม่เข้าไปพัวพันเขามีแต่เห็นเขาเฉยๆนี่คือเรียกว่าตั้งมั่น จิตมีอยู่แต่ว่าไม่ไหวตามอารมณ์หกนั้นน่ะ แล้วก็ตั้งมั่นของเขาอยู่ถ้าอยู่ในฐานะนี้แล้วถือว่ายอดเยี่ยมมาก พระอริยะเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า เป็นผู้มีปกติ อยู่ อย่างนั้น ได้ความสรรเสริญจากพระอริยเจ้าทั้งหลาย เนี่ยคือตั้งมั่นถามว่าเป็นได้เป็นได้ถ้าเราปฏิบัติ แต่แล้วที่พูดชี้แจงให้ฟังเพราะว่าอยากให้มองเห็นว่าเออมันอยู่จุดไหนจุดไหนมัน เรา บกพร่องบ้าง เราทำถูกหรือเปล่า แล้วจะทำยังไง ทีนี้ถ้าเราทำไม่ถูกเราไม่ตอกย้ำบ่อยๆเราจะเผลอไปอยู่กับเขาเผลอไปเสพรสเขาเผลอไปขับเคลื่อนเขา เผลอไปเป็นอันเดียวกับเขา มันจึงไม่ก้าวหน้า นี่คือปฏิปติ พอเข้าสู่ปฏิปติปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า คือถ้าทำอย่างนี้ถูกต้อง คือการดูลมหายใจเข้าออกก็ได้จะท้องพองท้องยุบได้หมดยกมือได้หมดขอให้เรามาอยู่ในฐานะไม่เข้าไปพัวพันเขา แยกออกมา เห็นเขาตามที่เขาเกิดดับตามที่เป็นจริงแล้วก็ประคับประคองไว้ เห็นเมื่อไหร่เป็นกุศลเมื่อนั้น เห็นเมื่อไหร่เป็นสติเมื่อนั้น เมื่อสติคือระลึกได้ก่อน ปัจจุบันนี้อะไรมันเกิด ระลึกได้ก่อนระลึกมาปัจจุบัน อพอรู้ทั่วถึงในปัจจุบันที่มันเกิดมันดับเหมือนรู้ทั่วถึงในลมที่มันเข้ามันออกปัจจุบัน ไม่ใช่ลมอดีตไม่ใช่ลมอนาคต ระลึกมาเห็นลมปุ๊บเป็นสติทันที เมื่อรู้ทั่วถึงในลมเข้าลมออกเป็นสัมปชัญญะทันที เพราะฉะนั้นเมื่อมีสติสัมปชัญญะแล้วมันจะถูกต้องแล้วก็ประคองไปเนืองๆเนืองๆแล้วมันจะเป็นพลังขึ้นมาพลังขึ้นมา และปฏิบัติมันจะไม่ผิด เพราะฉะนั้นพอถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็จะได้คำตอบของเรามาเอง ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ความไม่ประมาทมันเป็นอย่างนี้ ปัญญามันเริ่มเกิดเริ่มเกิด แล้วก็จะแจ้งออกไปคำตอบ ที่เรียกว่าปัจจตังมันจะเริ่มปรากฏปรากฏขึ้นมา แล้วจะไม่มีการสงสัย ในทางปฏิบัติ ถูกหรือผิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าทำไปโดยถูกต้องจริงๆแล้วมันก็ไม่นาน แต่ถ้าเราทำไม่ถูกบ้าง ไม่มีประสบการณ์ด้วยตัวเองบ้าง มันก็เลยเนิ่นช้า พอเนิ่นช้านานไปนานไปก็จิตก็ออกไป ทำโน่นบ้าง ทำนี่บ้าง ทำบุญบ้าง ทำ กุฏิวิหารคือของข้างนอกทั้งหมด เพราะว่าเราทำทางนี้แล้วมัน มันไม่เพลิน มันไม่ ไม่ก้าวหน้านะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องปฏิปฏินี่ก็สำคัญอยู่ ก็เลยย้ำให้ฟัง แม่ทองใบกับโยมนุกเมื่อวานนี้ก็สนใจถามเรื่องนี้ ก็เลยมาทวนอีกรอบหนึ่ง เราก็ทำไปเรื่อยๆ ทำให้มาก จนเป็นประสบการณ์ของตัวเองนะ ไม่ว่าพระก็เหมือนกัน ทำไปอย่างไหนมันถูก ทำอย่างนี้แล้วมันไม่ถูก ก็ทำไปเรื่อยๆ สิ่งสำคัญคือเราไม่พัวพันนะมันจะดี นะ ไม่พัวพัน เหมือนพระพุทธองค์ตรัสในธรรมจักรอะ ที่สุดสองอย่างที่ภิกษุไม่ควรข้องเกี่ยว มันมีสองอย่างไอ้ สองอย่างเองนะที่ภิกษุไม่ควรข้องเกี่ยว หนึ่งคืออะไรกามสุขันธิการนุโยค การพัวพันในกาม หมายถึงกามคุณ แปลง่ายๆก็คือไม่เข้าไปพัวพันในตาหูจมูกลิ้นกาย คือกามมันเกิดที่นั่น ตาหูจมูกลิ้นกาย เห็นก็เห็นไปสิ ได้ยินก็ได้ยินไปสิ จมูกได้กลิ่นก็ได้กลิ่นไปสิ ลิ้นได้รสก็ได้รสไปสิ กายสัมผัสเย็นร้อนแข็งก็สัมผัสไปสิ ไม่เข้าไปพัวพันจิตอะ นี่คือข้อที่หนึ่ง ไม่พัวพัน ภิกษุไม่ควรข้องเกี่ยว กามสุขานิการนุโยค สอง อัตตกิลมัฏฐานุโยค อัตตะคือตน ตนในนี้หมายถึงจิต ก็ได้ ไม่เข้าไปพัวพันที่จิตที่ใจที่ความคิด เมื่อกี้นี้คือตาหูจมูกลิ้นกายใช่ไหม ที่มันไหลนะ ห้าอย่างแล้ว กามคุณห้า แต่ว่าอันที่หกคือใจนี่ มโนนี่ ความคิดนี่ อารมณ์ธรรมอารมณ์นี่ มันคิดของมันน่ะ ตามเรื่องของมันน่ะ อ่า สิ่งนั้นน่ะมันมีมันเป็น เรียกว่าภวะตัณหาความมีความเป็นวิภวะตัณหาความไม่มีไม่เป็น จิตนั่นน่ะ ถ้ามันมีมันเป็น เป็นภพเป็นชาติ ไม่มีไม่เป็น มันเกิดอยู่อย่างนั้นแหละ ทีนี้ถ้าเราเข้าไปอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า อายตนะอันที่หกคือใจ มันก็หมุนไปของมัน นะ เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วไม่ถูกเลยทาง เพราะฉะนั้นนี่ ไม่ว่าจะเป็น ตาหูจมูกลิ้นกายที่เรียกว่ากามคุณทั้งห้า แล้วก็ ตัณหาตัวที่สองความมีความเป็นที่ใจเนี่ย ไม่พัวพันไม่ข้องเกี่ยว กามก็ไม่ข้องเกี่ยว ใจก็ไม่ข้องเกี่ยวคืออัตตกิลมัฏฐานุโยคเข้าไปเป็นน่ะมันเป็นอัตตกิลมัฏฐานคือทรมานตนตนเข้าไปแบกใจไว้เข้าไปมีเข้าไปตนมันลำบากมันทุกข์ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าไม่ให้เป็น ในเมื่อจิตนั้นน่ะ ไม่เข้าไปพัวพันทั้งสองคือกามสุขัลลิกานุโยคอัตตกิลมัฏฐานุโยคหมายถึงการเกิดดับการไหลไปของตาหูจมูกลิ้นกายใจ และจิตอยู่ที่ไหน มันจึงกลายเป็นมัชฌิมาปฏิปทาที่แสดงในธรรมจักร คือทางสายกลาง นะเป็นทางสายกลาง ตอนนั้นน่ะปัญจวัคคีย์คือโกณฑัญญานี่ส่องจิตตามเลยเมื่อพระพุทธองค์แสดงตรงนี้ ในเมื่อไม่พัวพันในตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ไม่เข้าไปมีไปเป็นในใจ คืออัตตกิลมัฏฐานุโยคจิตเราอยู่ที่ไหนมันก็เลยกลายเป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือมรรคมีองค์แปดเลย พอจิตนั่นน่ะเข้าไปสู่มรรคมีองค์แปด โกณฑัญญะจึงได้เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดธรรมดาดับลงธรรมดาเห็นสัจธรรมตามที่เป็นจริงมันเกิดมันดับ เห็นที่ไหนอะไรคือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดธรรมดาดับธรรมดา ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจของโกณฑัญญะนั่นแหละเห็นตรงนั้นเป็นญาณอย่างรู้ สิ่งเหล่านั้นมันเกิดมันดับเดิมทีเราไม่รู้มันเกิดมันดับเพราะมันไหลโดยสายฝ่ายเดียว แต่คำนวณได้ว่ามันเกิดมันดับตาเห็นมันไม่เห็นตลอดมันก็ดับหูได้ยินไม่ได้ยินตลอดมันก็ดับ อายตนะทั้งหกนี่เกิดดับแม้แต่ใจ แต่ว่าเราไม่เห็นมัน พอแยกออกมาโดยการฟังธรรมหรือว่าปฏิปติดังกล่าวแล้วเนี่ย ก็จะเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดธรรมดาดับลงธรรมดา ก็คือเห็นตาหูจมูกลิ้นกายใจของตัวเองนั่นแหละตัวนั้นเป็นสัจธรรมเลยแล้วในจักรวาลทุกโลกทุกการทุกโลกเป็นเหมือนกันหมด ปัญญาเขาจะรู้ของเขาเอง ใครจะมองอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้ ถ้าจะมองว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราของเราเนตังมะมะเนโสมัสมิได้หมด แต่ว่าต้องมีการเห็นเกิดขึ้น แล้วสิ่งเหล่านั้นมันเกิดต่อกันไปพอเราเห็นแล้วก็เห็นมันดับในระหว่าง เพราะว่าพระพุทธองค์ตรัสว่าไอ้สิ่งที่ปิดบังสิ่งที่เกิดดับเนี่ยคือสันตติคือการสืบต่อ เดี๋ยวนี้มันสืบต่ออารมณ์เรามันสืบต่อมันจึงเป็นเรื่องเป็นราวต่อจากอดีตมาปัจจุบันไปอนาคต เหมือนเสาเรานี่มันก้อนเล็กๆของเม็ดทรายมันต่อกันมันจึงตั้งอยู่ได้การต่อนั้นน่ะเราเห็นอันเดียวเลย ทีนี้ถ้า จิตเป็นสมาธิเข้าไปดูแล้วเห็นมันเกิดมันดับ นั่นน่ะคือเราเพิกสันตติคือการสืบต่อออก จึงเห็นมันขาดในระหว่างเป็นอันใครอันมันอันใครอันมันไป เรามาถึงชอบอุปมาเหมือนเราเป่าลูกโป่งอ่ะ อ่าลูกโป่งที่เขาทำกันนะคือเป่าแล้วมันออกเป็นวงกลมๆวงกลมอ่ะแล้วก็แต่เพราะเด็กมันชอบเล่นในอเมริกาเยอะอยู่นะ เออนั่นแหละมันเป็นอันใครอันมันอ่ะถ้าเราเห็นมันเกิดมันดับจะเป็นอย่างนั้นแล้วจะไม่สงสัย เออมองเสาเนี่ยมันก็เกิดดับเลย มองตัวเราก็เกิดดับเลยมองอารมณ์ก็เกิดดับเลยมันไม่เป็นอันเดียว แต่ถ้าเราไม่เข้าใจไม่ได้ยินได้ฟังแล้วเราจะเข้าไปคุกคีมันเสพรสมัน เพลินไปกับมันเรียกว่านันทิราคะแล้วก็ไม่มีปัญญาเห็นว่ามันเกิดมันดับ มีแต่เสวยรสอย่างเดียวหมุนไปอย่างนี้มันทุกข์มันสุขมันทุกข์มันสุขมันก็หมุนอยู่ตามรอบมัน นั่นคือการ เรียกว่าเสวยไม่ใช่ปฏิปฏิแต่ถ้าเราจะบูชาพระพุทธเจ้าหวังอยู่ซึ่งมรรคผลนิพพาน จะเห็นนั่นธรรมเห็นสัจธรรมแล้วก็พ้นอบายภูมิเป็นพระอริยะนี่ต้องเข้ามาสู่เส้นทางปฏิปฏิคือปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าก็ดังกล่าวมาแล้วเมื่อเราทำอยู่เรื่อยๆได้คำตอบตัวเองก็จะเห็น สัจธรรมตามที่เป็นจริงว่ามันเกิดมันดับสันตติที่มันสืบต่อก็คือเพิกออกไป แล้วคำว่าอนิจจังก็จะปรากฏแก่ใจอันนี้คืออนิจจังมันปิดบังอยู่พอเราเพิกไปแล้ว อนิจจังคือความไม่เที่ยงมันจะปรากฏขึ้นมาก็เป็นปัญญาขึ้นมา ทีนี้ถ้าถึงจุดนี้แล้วก็ ไม่ต้องอายใครแล้วมาบวชขาวนี่ก็ไม่ต้องอายใครแล้วบวชเป็นพระไม่ต้องอายใครเลย เพราะอะไรเพราะว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้สั่งสอนนั่นแหละเรานั่นน่ะได้เข้าใจทั่วถึง ระดับหนึ่งแล้วเออมีความมั่นใจ แต่ถ้าเข้ามาอยู่ก็ไม่รู้เลยอย่างนี้ มันก็ แย่อยู่เพราะฉะนั้นจึงเป็นกิจที่สำคัญอยู่ ไอ้เรื่องนี้ นะโดยเฉพาะพระ เราผู้เรียกว่าเป็นแนวหน้าญาติโยมนี่ก็เป็นผู้ตามศีลแปดบ้างอุโบสถบ้างนุ่งขาวห่มขาว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่แน่ขึ้นอยู่กับความเพียรของแต่ละคน พระบวชมาแล้วขี้เกียจไม่เพียรไม่เดินจงกรมภาวนาไม่เจริญกุศลไม่ดูลมหายใจเข้าออก โยมเข้ามาแล้วดูทีทีดูทีทีมาช่วงระยะสั้นๆแต่ว่าตั้งใจปฏิบัติโยมก็รู้กว่าพระก็มีนะอันนี้บ่งบอกถึงว่าไอ้จิตเราเนี่ยขันธ์ห้าเราเนี่ยมันเสมอกันหมด สิ่งสำคัญคือความเพียร ไม่ใช่ว่าบวชเป็นพระเนี่ยก็ ดีกว่าโยมก็ไม่ใช่ โยมดีกว่าพระก็ไม่ใช่มันขึ้นอยู่ความเพียรของใครของใคร เพราะฉะนั้นจึงมีภาษิตที่ว่าบุคคลใดประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วก็ย่อมได้ดวงตาเห็นธรรมตามสมควรที่เขาประพฤตินั่นแหละนะใครประพฤติก็ได้ คนลาวคนไทยพม่าฝรั่งได้หมด นะเสมอกันหมด วันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังเสริมในสิ่งที่เรา บางทีก็ลังเลสงสัยบกพร่องก็ได้จะได้นำไปใช้ความ